สวัสดีพ่อแม่พี่น้องไว้แล้วในเกม Freefire
เข้ามา
เข้ามาเข้ามาด่วนด่วน
เดี๋ยว
วันนี้ ข่อยจิไป ลูกนางตั้งไอ้วะ เออมายังก็ ไปฝึก สเต็ปมาโคสเต็ปมาโค เปียมเร็วๆกว่านั้นดูข่อยจะไปแข่งกันกับปิม ไผสิตั้งไอ้วอไว้แล้วกัน เร็วๆกันนี่ดูแต่งโตยังกระดอกกระเดือดอะ
มาเส้นมาเส้นมา
เฮ้ย ลีลา ไปอยู่ห้องช่องพุ่นไปอยู่อันห้องที่สองมัน เออ โอเค แก้ว <laughs> เสียงลงจังหน่อยกัน <laughs> เออจะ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  มา เล่นปืนยังก็ได้ว่าแต่มีไอ้สวอ ไอ้สวอบ่จำกัด เกาะมานี่ หมวกมานี่
ปืนอีหยัง
ปืนพกนี่แหล้ว
ปืนยัง
มึงเด้อ
ปืนแหละบ่มีบ่
มึงได้พี่น้อง <laughs> ก็เฮ็ดเป็นด้วยกัน ตุ้ย ตี <laughs> มาตั้งไงว่าแข่งกัน
บ่มีบ่ซื้อ
เอาคือบ่ซื้อ ตี
ซื้อปืน
ตี <laughs> สเต็ปมาโก กูอยากหัวว่าวันนี้ กูอยากหัวได้ว่ามาตั้งไงว่าแข่งกัน ปีมีใจออกมา ว่าแต่เอาปีมเศร้าเล่นปืนนี้ดูห่วย อย่า
ปืนนี่เนาะ
ปืนโพกปีมเด
บ่มี
ติ ติ เออโอ๊ยห่วยบอกว่าอย่าเล่นปืนนี่ เจอสเต็ปทางไงวะ สเต็ปทางไงวะสเต็ปทางไงวะสเต็ปทางไงวะ ไอ้เสีย อย่า อย่าขาไอ้ห่วย ไอ้ยังมาขาปิมเลย ห่วย เนี่ย <laughs> กูยิงยัง เว้ยเอาติดกับของ ไอ้คนโง่ บอกแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นปืนอันนี้ ตายมาเลย อย่างหัวเด้ตี นั่ง ตึม ตี จะตีนั่ง แล้วก็ตึม กูอยากหัวเด้ ตุ่ม นั่งไต่ <laughs> เขาเฮ็ดจังได๋ก็ยิงขึ้นฟ้านั่งลงสับปึ๊บตั้งไอ้สวอ <laughs> กูเฮ็ดบ่เป็นคือกูคือบ้านคือเมียงก็ดอกโอ้ย โอ้ย สเต็ปมาโคสเต็ปมาโคขึ้นไปยังอยู่ทางหันเดี๋ยวนี้บอกว่าเซาเล่นปืนอันนี้ ห่วย ศูนย์ละเด้บันศูนย์ละเด้บัน มาลงมา อาจจะกวางนะแม่วะเอ้าถือของนะแม่วะถือของนะถือของนะแม่วะถือของนะแม่วะถือของนะแม่ถือของนะแม่วะ เอาแม่เอาแม่อุ้ยจ๊ะเอ๋อาจ๊ะเอ๋อาจ๊ะเอ๋ไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้เต้าออกจากวงไอ้เต้าออกจากวง <laughs> ฮิว
ดีปอก
อาจีเดี๋ยวรีบบอกว่าเด้
เออ
ฮะ
แม่น
มึงได้อาจจะยิงเขาหัวปิมจักนัดบ่ บ่เขาวะ จังไหนสิเขา เฮ็ดจังได๋สิเขาสู้ สู้เฮ็ดจังได๋สิเขาเฮ็ดจังได๋สิเขาสู้ ออกจากวงแน่นะ <laughs> ลีลีปอกว่าเด้ มาเป่ายิงฉุบกัน
มา
ผู้ใดสิเป็นคนหามาเลย เป่า พี่น้องเขาจะเป็นตายเด้อ จับ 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 คอยออกกันไกลปิมหัวกระดาษ ไอ้ต้องรี เห็นปะไอ้ต้องรีเห็นปะ
บ่รู้
อ๋อคนแพ้ก็ต้องนับเลขนำหาตัว โอเคนั่นแหละ เด้อนำหาเด้อ นับแม่นับแม่แล้วฝ่าเรียนมาเด้อ
หนึ่ง
หามซองมึงเด้อ
สอง
<laughs> อะไรแวบๆ อะไรแวบๆเลี่ยนไปรับสายตา <coughs> เอ๊ะอะไรแวบๆนะ โอ้ยเมียมึงนี่
เห็นแล้ว
แม่นแล้วคือมาตั้งหันนอกเว้ย
เอาก็มาหาเนาะ
เออตาหนาไอ้ก็ต้องได้เป็นคนนำหาอันบ่ ยิง นางตั้งไอเวอร์ว่าสั่นว่ะผู้ใดมาเฮ็ดเกาะ ฮะ อายุโอเคเด้ แต่กูบ่โอเคเลยอายุโอเคกูบ่โอเคเลยสเต็ปนี้ <laughs> กูศูนย์
นับแม่
เออ <laughs> ต้องนำได้เนาะนำมา10 1 2 3 4 5 6 7 8 10
โอ้ยกูโหด
<laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ใส่วะ อยู่หม่องเก่าเด้นี่
กูก็สิกูหาเอ้ย
ฮะอย่าไว้ทางนี้เด้อ อยู่ไสวะ จังนั้นติ ตายแล้วนั่นนี่จังหัน จังหันตายเลย จังนี้ติ
ตายเลย
มันอยู่ไสวะ
ไปตายเลย
เอ้า อยู่จังหันนี่ลีเนี่ย เห็นแต่ศพอองลองโอ้ยหยังว่าแบบนี้บ่ได้ดอก อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ตึ๊ดตึ๊ด
ยังอีก
เพราะอยากได้แฟนพอดีไม่อยากลงผล ถือระบุลองถือว่าบุ
ฮะ หุ่นดีหรือเอวดี
จากมันลองว่ายังบุ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
แต่แต่
ตะดะดัด ยังอีก ว่าอยากได้แฟนหุ่นดีมันยังลุงพล
หาลืมนับ หนึ่ง สอง สาม
เป็นยังคือห่วงว่ามัน
สี่ ห้า หก
หากะลีหาง่ายโพด
เจ็ด แปด
โอ้ย กูเฮ็ดอิหยังสู่
เก้า 10
แต่ละมื้อก็จักสิเฮ็ดคลิปอิหยังเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็มาให้จังตามที่หมู่เจ้าเห็นนี่ล่ะ
เห็นแล้ว
คันหมู่จ้อยโอ้ยหมู่จ้อยบ่นะทุย ใส่ได้นี่ บ่แม่นดอก บ่แม่นหน่วยบ่แม่นดอกบ่แม่นดอกบ่แม่นหน่วยบ่แม่นผลบ่แม่นดอก
ล้อเล่นล้อเล่น
บ่แม่นดอกบ่แม่นผล
ราชิโมลาลา
ใส่ได้นี่ ใส่
หาอยู่
หาทางใด หาบ่เห็นดอกอุ้ย
เอาไว้ดอก
ตายซ้ำวะ ถ้าหนาปิมเพี้ยนอายก็ต้องปิมต้องยิงอายเด้อ เล่นหุ่นยิงเฮา หุ่นยิงผู้ใดสู้ชนะ ก็ชนะเลย
เออ
มา แล้วผู้นั้นก็ต้องยืนนิ่งให้ยิงตายเด้อโอเคบ่ มากลางเดินตั้งหุ่นยิง เรียน กูสิลงเลยบัดนี้กูสิลงเลยแล้วบัดนี้ กูกดผิด no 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 no
เอามา
เออมา
ขอบตั้งเลย
ตั้งตรงๆเด้อ หนึ่งสองสาม หุ่นอันนี้หุ่นอันนี้ ออกจากหันทำไมออกจากหันทำไมเอา
กูเกิดแต่เนาะ
หุ่นก็หลาน โอ้ยมันต้องเอิ้นว่าไงล่ะ ป้อมป้อมป้อมคิ้วป้อมคิ้ว
เบิดคำสิเว้าเลยกู
โอ้ย เซ็งเด้ อย่างหัวเด้ว่ะสองสาม โอ้ยกูหนีแล้วเด้อกูหนีแล้วเด้ออย่ายิงกู ตายปิมตายปิมคือไปอยู่ให้มันยิง ชนะซ้ำห้า โอ้ โอ้ย อยากหัว มื้อนี้ก็ เอิ้นว่าหยังดี เอิ้นคลิปหยังนี่ฮะ คลิปหยังนี่ โอ้ย หนีกันดอก บ่รู้สิตั้งชื่อหยัง